จัดการเรื่องเล็กๆ ไปถึงเรื่องใหญ่ๆ กับคุณโจ้ ฉวีวรรณ คงโชคสมัย ใน The Organice
สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟัง The Organice Podcast กันอยู่นะคะ คุณอยู่กับโจ้ฉวีวรรณ คงโชคสมัยค่ะ The Organice Podcast วันนี้ episode ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะคะ ทำอย่างไรให้ความฝันเป็นอาชีพนะคะ สนับสนุนโดย Cigna ประกันภัยร่วมสนับสนุนการสร้าง Forward Thinking Community เพื่อให้คุณได้คิดและทำเพื่อชีวิตที่ดีของคุณค่ะ นะ ช่วงนี้โจ้มีโอกาสได้กลับไปสอนนักศึกษานะคะติดๆกันเลยนะ สองอาทิตย์นะคะ แล้วก็ได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของความฝันนะ ตอนนี้เขาเรียนอะไรก็มีนั่งพูดคุย แอบแวะนอกเรื่องนิดนึง นั่งพูดคุยกับน้องนักศึกษาก็ถามเลยว่า เออ เขาฝึกงานกันยังไงเนาะ อาจารย์ ทั้งอาจารย์และนักศึกษาเองก็เล่าให้ฟังก็มีปัญหาเหมือนกันนะ ก็เจอความท้าทายที่ เอ๊ะ จะยังทำการ เรียนการสอนยังไงกันต่อ แม้แต่การเกษียณนะคะ การเกษียณของอาจารย์ก็ต้องทำพิธีมุทิตาติมุทิตาจิตนะคะ การผ่านทางออนไลน์อย่างเงี้ย เออ น้องนักศึกษาหลายคนก็ยังต้องฝึกงานผ่านออนไลน์นะคะ ก็คือช่วยงานพี่ๆทุกอย่างเลยแต่เป็นผ่านออนไลน์นั่นเองนะคะ ก็เป็นความท้าทายของ เอ่อ บุคลากรทางการศึกษาแล้วก็น้องๆเองด้วยในช่วงนี้นะคะ ลูกเล็กๆของโจ้ก็ ก็ เอ่อ ได้รับ ได้รับผลกระทบแต่แอบรู้สึกว่าเขาก็ยังเป็นการศึกษาในระดับเล็กๆนะคะ เรื่องการเรียนอาจจะไม่ได้โฟกัสมาก แต่สิ่งที่เป็นกังวลคือเรื่องสังคม การเข้าสังคมมากกว่า ซึ่งสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ในบ้านเนี่ยอาจจะให้ไม่ได้ เพราะว่าเอ่อในบ้านก็จะเป็น relationship ที่เป็นพื้นที่ปลอดภัยของเขาอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่การได้ไปเจอสังคมข้างนอก การได้ไปมีเพื่อน การได้รู้ว่าจะต้องทำความเคารพคุณครูยังไงเนี่ย ฝึกการเข้าสังคมก็พร่องไปนะ น้องนักศึกษาก็อดฝึกการเข้าสังคมแบบที่ได้เจอผู้คนจริงๆ เขาจะต้องวางตัวยังไงเหมือนกัน อืม แวะนอกเรื่องเลย <laughs> แอบอินนะ พอฟังแล้วก็โอ้ เป็นห่วงหลายๆเรื่องนะคะอ่ะ เรามาลองดูกันนะ ว่าเราจะกลิ้งไปกับสถานการณ์กลิ้งไปกับชีวิตช่วงนี้กันยังไงนะคะ ก็ให้กำลังใจถึงทุกคนที่ฟังอยู่ตอนนี้ด้วยนะคะ พอไปคุยกับน้องนักศึกษานะคะ ก็จะเจอเรื่องนึงเลย ก็คือเรื่องของความฝัน เขารอนะ เขารอว่าสิ่งที่เขาเล่าเรียนมาทั้งชีวิตนะคะ รอว่า เอ้ย สุดท้ายแล้วอะ เขาก็อยากเห็นกันว่าเขาจะออกมาเป็นอาชีพอะไร แล้วเขาก็มีตั้งความฝันไว้นะว่าเขาอะอยากจะเป็นอะไร หนึ่ง สอง สาม สี่ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยเป็นที่มานะคะ ที่เจ้านึกถึงว่า เฮ้ย เราเคยพูดถึงเนื้อหาอะไรประมาณนี้เหมือนกันนะ ว่าอยากทำความฝันให้เป็นจริงเนี่ยทำยังไง แต่มันไม่ใช่เป็นการทำความฝันให้เป็นอาชีพแฮะ ซึ่งจริงๆแล้วก็เลยได้ตกตะกอนได้กลุ่มขึ้นมาด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะมีทั้งความฝันของน้องนักศึกษาที่ช่วงเนี้ยโจ้คุยด้วยเยอะ แต่ในขณะเดียวกันก็มีความฝันของน้องในทีมที่บริษัทโจ้เองอ่ะที่มีเยอะเหมือนกัน ยิ่งเป็นช่วงปลายปีเนี่ยก็มานั่งทบทวนกันนะว่าเออตั้งแต่ตอนต้นปีเรามีวิชั่นเรามีสิ่งที่เราอยากจะทำเนี่ยกี่อย่าง แล้วมาถึงตอนนี้มันเหลืออีกสามเดือนเนี่ยเรามีเวลาให้ทำให้สิ่งเรื่องนั้นเนี่ยเป็นความจริงได้กี่เรื่อง แล้วบางเรื่องนี่ต้องเก็บไว้ก่อนหรือเปล่าเนี่ยก็ได้ทบทวนหลายเรื่องเลย เพราะฉะนั้นวันนี้เนื้อหาโจ้ฝากมาเอ่อ เก็บมาฝากนะมีอยู่สองส่วนนะคะ ส่วนแรกก็คือส่วนของการทำความฝันให้เป็นเรื่องจริงหรือเป็นอาชีพได้นะคะ กับส่วนที่สองกลับกันนะ ก็คือลองทำให้งานที่ทำอยู่เนี่ยกลายเป็นงานในฝัน เออ งานในฝันที่คุณเองก็รู้สึกรักมันไม่ต่างจากวันแรกที่ได้พบกันอืมนะคะ มาลองฟังช่วงแรกกันก่อนก็คือทำความฝันให้เป็นจริงหรือทำเป็นอาชีพได้เนี่ย โจ้มีเฟรมให้คุณได้ทบทวนอยู่สามเรื่องนะคะ เรื่องแรกค่ะ คุณต้องชัดเจนและรอบคอบนะว่าคุณต้องการอะไร อืม ชัดเจนและรอบคอบว่าคุณต้องการอะไร อะไรคะ คือเป้าหมายที่ชัดเจนและจับต้องได้ เป้าหมายที่ชัดเจนและจับต้องได้นะ คืออันนี้อาจจะลองใช้เทคนิค ไฟว์ วาย ก็ได้นะคะ ที่จะทำให้คุณได้เห็นว่าเป้าหมายที่ชัดเจนของคุณน่ะมันคืออะไรนะ อย่างเมื่อวานนี้เจ้าถามน้องที่นั่งเรียนนะคะ ถามน้องว่า เออ ตอนนี้มีเป้าหมายอะไรอยู่บ้างนะคะ น้องบอก อ่ะ เป้าหมายระยะสั้นก็คืออยากทำ thesis ให้จบนะ แล้วก็ถ้าระยะกลางก็คืออยากมีเงินเก็บสักก้อน แล้วก็ไปทำกิจการในฝัน อืม เนี่ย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  เริ่ม เริ่มจับอาการเจอ มีเงินเก็บสักก้อนไปทำกิจการในฝัน วางเป้าหมายระยะกลาง ระยะกลางมันจะประมาณสัก หก เดือนถึงสองปีประมาณอย่างเงี้ยนะคะ เอ เงินเก็บสักก้อนเนี่ย กี่บาท น้องก็ อืม ห้าหมื่นมั้งพี่ เออ พอดีผมยังไม่รู้ว่าผมจะได้งานอะไร อ่ะ น้องก็บอกงี้ เฮ้ย ไม่เป็นไร ได้งานอะไรไม่เป็นไร แต่ว่าไอ้ความฝันเราเนี่ยต้องชัดเจนนิดนึงว่าไอ้สักก้อนที่ว่าเนี่ย ก้อนมันโตแค่ไหน ห้าหมื่นก็ได้พี่ อ่า โอเค รู้แล้วนะ เงิน อยากมีเงินเก็บ ห้าหมื่น เออ มันเริ่มชัดขึ้นแล้ว อยากมีเงินเก็บ ห้าหมื่น ไปทำกิจการในฝัน กิจการอะไรอ่ะ เออ กิจการอะไร น้องบอก อ๋อ ก็ยังไม่ชัดเจนพี่ แต่แบบเป็นงานที่เราทำแล้วมีความสุขอ่ะ อืม งานที่เราทำแล้วมีความสุข กิจการในฝัน งานที่เราทำแล้วมีความสุข แล้วอะไรล่ะคือ เอ่อ สิ่งที่เป็นความสุขของเรา อ๋อ ความสุขของเราเหรอ ความสุข ความสุขของผมตอนนี้อาจจะเป็นการอ่านหนังสือ เออ นี่ไง กิจการในฝันอาจจะเป็นร้านหนังสือหรือเปล่า อืม ไม่เป็นไร ตอนนี้ไม่ต้องรีบตอบ แต่ไปชัดเจนและรอบคอบกว่านี้ว่าคุณต้องการอะไร อืม เห็นไหมคะ ความฝันน่ะมันจะไม่ใช่แค่ความรู้สึกละ แต่ความฝันมันจะเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง ใช่ไหม เป็นรูปแล้วนะ เงิน ห้าหมื่น เป็นร่างแล้วนะ งาน ความสุข ความสุขที่ว่านั้นก็คือหนังสือ อ่ะ แต่ยังไม่รู้ชัดเจนนะ ว่ามันคืออะไร มีเวลาไปถามตัวเองต่อ อืม นะ อันนี้ข้อแรก ชัดเจนและรอบคอบว่าคุณต้องการอะไรนะคะ อย่างที่สองค่ะ เลือกฝันที่ท้าทายและกำหนด deadline กำกับไว้ อ่า ฝันที่ท้าทายและกำหนด deadline กำกับไว้ด้วยนะ ฝันที่ท้าทายเนี่ย คือบางทีเรามีหลายความฝันเนี่ยค่ะ อย่างเมื่อสักครู่ที่ยกตัวอย่าง อยากมีเงินเก็บ อยาก เอ่อ เปิดกิจการนะ อยากจะเดินทางไปเที่ยวรอบโลกนะ อยากจะไปเลย <laughs> อยากจะไปน่านอะไรเงี้ย เออ เยอะไปหมดเลย เลือกซิ อันไหนที่มันท้าทาย อันที่ท้าทายเหรอ ไปเลยก็ไปมาแล้วไง ถ้าท้าทายกว่านี้อาจจะไปน่านไหม เออ แต่อยากจะแชร์เรื่องที่ เอ่อ การวางแผนทริปที่จะไปเลยเนี่ย จริงๆการวางแผนที่จะไปทริปเลยเนี่ย ถือเป็นความท้าทายนะ เพราะว่าต้องขับรถไปเอง แปด ชั่วโมง ไม่เคย ไม่เคยขับรถเอง แปด ชั่วโมงนะคะ แล้วก็จะไปอยู่ที่นั่นต้องสัปดาห์นึงเนี่ย โห ไปนานเหมือนกันนะ ปกติจะไปไหนสัปดาห์นึงเนี่ย คือไปต่างประเทศ ใช่ไหม แล้วก็อันนี้ไปเลย จังหวัดนี้ก็ไม่เคยไป ต้องไปอยู่อาทิตย์นึง พาครอบครัวไปด้วย ต้องทำงานให้ได้ด้วย เพราะเราตั้งใจจะไป workation ไม่ได้ vacation ใช่ไหม จะไป workation โอ้ มีความท้าทายเต็มไปหมดเลย กำหนด deadline ไว้เลย อ่า กำหนด deadline ว่าเดี๋ยวจะไป <laughs> ไปให้มัน เอ่อ หลังจากได้รับวัคซีนครบทุกคน สมาชิกทุกคนที่จะไปในทริปนี้ เอ่อ ได้รับวัคซีนครบทุกคนนะ เอ่อ ตรวจ เอ ที เค เรียบร้อยนะ อ่า โอเค มี deadline เรียบร้อย ท้าทายมาก เชื่อไหมว่ามีความสุขตั้งแต่ตอนที่เตรียมแผน เออ ไม่รู้แหละว่าตอนที่ไปถึงจะเป็นยังไงนะ แต่มีความสุขตั้งแต่ตอนที่เตรียมแผน มีความสุขตั้งแต่ตอนที่ได้เห็นว่า เฮ้ย เราจะไปเส้นทางไหนดี เส้นทางเพชรบูรณ์ เขาค้อเป็นไงนะ เส้นทางชัยภูมิเป็นยังไง เออ มีความสุข ใช่ไหม ทีนี้พอฝันที่มันท้าทาย กำหนด deadline ไว้แล้วเนี่ย ฝันที่ท้าทาย มันจะ beyond ไปมากกว่าสิ่งที่คุณหลับตาทำได้ อืม ใช่ จะไปเลย โห ต้องศึกษา เอ่อ เส้นทาง ต้องเอารถไปเข้าศูนย์ให้เรียบร้อยเนาะ เช็คทุกอย่างให้ดี เช็คแรง เช็คกำลังเครื่องให้ดี เฮ้ย ต้องใช้ เอ่อ อุปกรณ์อะไรเพิ่มอีกบ้างนะ เพื่อที่จะ เอ่อ ไปถึงที่นั่นเนาะ ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันอะไรเพิ่มหรือเปล่า ต้องทำความรู้จักกับใครเพิ่มไหม ใครจะเป็นเพื่อนร่วมทริปเรา อืม ใช่ไหม มันก็จะมีช่วงเวลาให้คุณได้ฝึกฝนทักษะมากขึ้น หา connection มากขึ้น หา tools ที่ไม่คุ้นเคย ดังนั้นถ้าไม่กำหนด deadline นะ ไอ้สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่เราไม่คุ้นชิน เราต้องมี friction มีแรงเสียดทานในการที่จะไปทำ ถ้าไม่กำหนด deadline มันก็จะกองไว้งั้นแหละ เออ ทริปเลยเราก็จะได้แต่บอกหมอเอิ้นว่า เออ สักวันจะไปเลย สักวันจะไปน่าน อะไรเงี้ย แต่ถ้าไม่กำหนด deadline มันก็จะอยู่อย่างนั้น แต่ถ้ากำหนด deadline แล้วมันจะเป็นจริง อ่า นะคะ กำหนดไว้เลย จะเร็วจะช้า แต่ปักวันไว้นะ อันนี้ก็คือข้อที่สอง เลือกฝันที่ท้าทายกำหนด deadline ไว้นะคะ อย่างที่สามค่ะ หมั่นประเมินเป้าหมายและให้ความเห็นเชิงบวก อืม หมั่นประเมินเป้าหมายและให้ความเห็นเชิงบวก มีสองเรื่องเนาะอยู่ในข้อเดียวกัน ประเมินเป้าหมายก่อนดีกว่า ประเมินเป้าหมายนะคะ ก็คือเราดูความคืบหน้า ดูความก้าวหน้าของเรานะ อยากจะมีเงินเก็บ ห้าหมื่น อ่ะ ความคืบหน้าตอนนี้เป็นยังไง อืม จริงๆยังไม่ต้องรอให้มีอาชีพก็ได้นี่นา จริงๆก็ทยอยเก็บเงินจาก เอ่อ เงินที่พ่อ คุณพ่อคุณแม่ให้สำหรับไปเรียนในแต่ละเดือนในแต่ละสัปดาห์เลยก็ได้ อ่ะ ทยอยเก็บเลยก็ได้ งั้นเก็บสักอาทิตย์ละพันไหม อืม ไม่รู้คุณพ่อคุณแม่ให้มาเท่าไหร่ สมมติถ้าอาทิตย์ละพันก็คือเจียดไว้วันละสองร้อย โอ้ย เยอะไปแฮะ งั้นเจียดไว้วันละร้อยดีกว่า เนี่ย มันจะเริ่ม มันจะเริ่มเห็นความคืบหน้าใช่ไหม หมดเดือนแล้วเนี่ย เอ่อ เราไปถึงกี่บาท อ่า คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของ ห้าหมื่น ใช่ไหม ดูความคืบหน้า แต่ความคืบหน้าเนี่ยไม่ใช่แค่ performance อย่างเดียวนะ ดูความก้าวหน้าของปัญหาด้วย เออ เคย เคยสังเกตตัวเองไหม เคยใช้คำนี้กับตัวเองไหม ความก้าวหน้าของเราเนี่ย มันต้องแซงความก้าวหน้าของปัญหานะ แซงความก้าวหน้าของอุปสรรคที่จะทำให้เราไปไม่ถึงเนี่ย ไอ้อุปสรรคของเราเนี่ย เช่น เออ โควิดนี่ก็ไม่จบสักทีนะ ไอ้ที่บอกว่าจะไปแกปเยียที่ต่างประเทศเนี่ย จะได้ไปไหมเนี่ย อ่า เพราะว่าโควิดเนี่ย เอ่อ มันก็พัฒนา มันก็คืบหน้าไปเรื่อย เฮ้ย แต่เราติดตามนะ นอกจากวัคซีนตอนนี้มันมียากินด้วยนี่นา ยากินแบบรักษา โอ้ แต่ก็แพงอยู่นะ เออ อะไรอย่างเงี้ย เนี่ย ประเมินดูความก้าวหน้าของสิ่งที่เราจะทำ ประเมินดูความก้าวหน้าของปัญหาด้วยนะ ที่มันจะขัดขวางเราเนี่ย มันจะโตใหญ่โตขึ้นมามากน้อยแค่ไหน ประเมินเป้าหมายให้ดีนะคะ แล้วให้ความเห็นเชิงบวก อืมความเห็นเชิงบวกนี่ก็น่าสนใจนะ ความเห็นเชิงบวกเนี่ยก็คือทำให้เราอ่ะ เอ่อ ได้รู้นะว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่มันดีอยู่ใช่ไหม แล้วถ้ามันดีอยู่เนี่ย มันยังดีกว่านี้ได้อีกหรือเปล่า คือบางครั้งมันมีนะคะ บางครั้งมันมีที่ว่า เอ้ย งานมันออกมาดี แต่จริงๆแล้วถ้าเฉียบ ถ้าคม ถ้าแหลมกว่านี้อีกหน่อยนะ จะเพอร์เฟกต์เลย ดังนั้นบางทีนะคะ พอเราประเมินตัวเราเองแล้วเนี่ยหรือแม้แต่ช่วยประเมินเพื่อนๆรอบข้างที่แบบเฮ้ยความฝันมันใกล้แล้ว แต่ถ้าปรับตรงนี้นะ ถ้าแก้ตรงนี้อีกหน่อยจะดี เลยนะ เราไปรอบเนี้ยมันเป็นปลายฝนต้นหนาวมันดี มันมีความสุขเลย โห ต้นไม้เขียวชอุ่มเลย แต่นี่นะ ไปเจอมาว่าถ้าไปหน้าหนาวสวยกว่านี้อีก งั้นคราวหน้านะ ทริปหน้านะ เราอ่ะจะต้องเพิ่มอีกหน่อย จากเดิมเราดูแค่ว่าเส้นทางเป็นยังไง จะเอารถอะไรไป จะวางแผนไปเที่ยวที่ไหน คราวหน้าเราต้องเป๊ะกว่านี้ว่าเราควรจะไปที่เนี่ยในช่วงเดือนอะไร เออ ใช่ไหม ให้ความเห็นเชิงบวก เห็นไหมคะ คุณจะรู้สึกว่า เออ อยากทำให้มันดีขึ้น ไม่ใช่ว่ารู้ว่าทำได้ดี แล้วก็โอเค ก็ดี ก็จบ อะไรอย่างเงี้ย แต่ในครั้งต่อไปจะทำให้ดียิ่งขึ้นกว่านี้อีก อืม อันนี้คือก้อนแรกที่โจ้บอกไว้ว่าทำฝันให้เป็นจริง ทีนี้ก้อนสองสำหรับคนที่อยู่ในงานแล้วล่ะ เราจะทำให้งานเราเนี่ยมันมีความสุขเหมือนอยู่ในฝันเนี่ยได้ไหม คำตอบก็คือได้ แต่คุณต้องสร้างสมดุลของสามเรื่อง สามเรื่องที่ว่านี้นะ ลองดูนะคะว่าสร้างสมดุลของสามเรื่องที่ว่านี่คืออะไร เอ่อ มันจะมีเป็น step ทั้งหมดสี่ step นะคะ เดี๋ยวคุณลองทำตามโจ้นะ ว่ามี step อะไรบ้างที่จะทำให้งานที่คุณทำอยู่เหมือนเป็นงานในฝันขึ้นมาได้นะคะ อย่างแรกนะ ลองสังเกตว่าในแต่ละวันเนี่ยคุณทุ่มเทเวลาให้กับงานไหนมากที่สุด อืม สังเกตนะในแต่ละวันทุ่มเทเวลาให้กับงานไหน อย่างโจ้ก็คืองานของการ support support หมดเลย support เจ้านายนะ เจ้านายต้องได้ข้อมูลที่เป็น Executive Summary จากเรา ถามปุ๊บเดียวตอบได้ อ่ะ อันเนี้ยเวลาในแต่ละวันคือเป็นการตอบคำถาม เป็นการ support นะคะ น้องๆล่ะ น้องๆถ้ามีคำถามสงสัยในสิ่งที่ตัวเองกำลังทำ มีอุปสรรคในงานที่ตัวเองทำอยู่ ถามมา เดี๋ยวพี่ช่วยให้ อันเนี้ยเราทุ่มเทงานไปกับการแก้ปัญหากับการ support คุณใช้เวลาแต่ละวันไปกับอะไรกับการ brainstorm ฮะ เออ ชอบจังเลย เราก็รู้สึกว่าถ้า brainstorm ไหนไม่มีเราเนี่ย เหมือนเขาตะกุกตะกักแฮะ อืม อย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็คือสังเกต job นะคะ สังเกต job ในแต่ละวันนะ job ไหน งานไหน task ไหน ที่คุณทุ่มเทเวลาให้กับมันมากที่สุด อย่างที่สองค่ะ สังเกตนะว่าในแต่ละวันคุณใช้เวลาร่วมกับใครมากที่สุดในการทำงาน อันนี้ก็คือ people อ่า people นะ people เนี่ยสังเกตเลยจะเป็นคนในออฟฟิศนะคะ จะเป็น vendor คนที่เราทำงานด้วย จะเป็นลูกค้านะคะ เอ่อ ลูกค้าเนี่ย เอ๊ะ ช่วงนี้เราคุยกับบริษัทไหนเยอะ อืม ช่วงนี้เราคุยกับใครในเรื่องไหน แล้วเราคุยกับเขาเรื่องอะไร เออ ทำไมช่วงนี้เราถึงทำงานกับพี่เก่งเยอะ ทำไมช่วงนี้เราถึงทำงานกับทศเยอะ ทำไมช่วงนี้เรา เอ๊ะ เริ่มทำงานกับมิ้นท์กับกันกับป่านเยอะเหมือนกันแฮะ เออ เอ๊ะ ช่วงนี้ก็ทำงานกับต้องเยอะเหมือนกัน เอ๊ะ สรุปแล้วโจ้ทำงานกับทุกคน เออ แล้วงานของแต่ละคนเนี่ย เขาทำอะไรกับเรา งานชิ้นไหนนะที่ทำอะไรกับเราเยอะนะคะ เนี่ย สองเรื่องแล้วนะ job people นะคะ อย่างที่สามนะคะ คุณรู้ไหมคะว่าถ้าขาดเราแล้วใครจะลำบาก โอ้ ขาดโจ้เหรอ คนที่จะลำบากอาจจะเป็นพี่เก่งเนาะ โห เขาก็ต้องไปหาข้อมูล เวลาจะถามเรื่องนึง เขาต้องไปแกะไปรวม ไปรวมมาจาก สี่ห้า คนกว่าจะได้คำตอบเดียว ใช่ไหม แล้วพี่เก่งก็อาจจะแบบไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นเลย ในการที่จะ <laughs> แค่หาคำตอบคำตอบเดียวก็ไม่มีเวลาจะไปคิดวิชั่นอย่างอื่นแล้ว เออ อย่างเงี้ยใช่ไหม ในขณะเดียวกันนะ แล้วถ้าขาดใครล่ะ เราก็จะลำบากด้วยเหมือนกัน อืม ถ้าขาดใครแล้วเราจะลำบาก โอ้ ถ้าขาดมิ้นนี่ก็แย่เหมือนกันนะ มันมีงานจุกจิกบางอย่างที่เราไม่มีเวลาจะไปตามเก็บเหมือนแต่ก่อนแล้ว เพราะว่าตอนนี้เราดูสองบริษัทใช่ไหม โอ้ ถ้าขาดมิ้นก็แย่เหมือนกัน เออ ถ้าขาดทศก็แย่นะ เพราะว่าเรื่องเนื้อหา เอ่อ นอกจาก The Organize แล้วเราก็ต้องไปทำอย่างอื่นหลายอย่าง จริงๆ ถ้าให้ไปทำเนื้อหาอย่างนี้แบบที่ทศทำทุกวันนี้เราก็ไม่มีเวลาเหมือนกัน เพจเราก็จะไม่เติบ ไม่เติบโตสักทีไม่ได้มีมิติที่มากขึ้นอย่างทุกวันนี้เนาะ เออ สิ่งนี้ข้อสามนี้คือ value ค่ะ อ่า สามสิ่งนะที่ให้ลองสังเกต สังเกตว่าแต่ในแต่ละวันคุณทุ่มเทเวลาให้กับ job ไหนมากที่สุด สังเกตว่าในแต่ละวันคุณใช้เวลาร่วมกับ people คนไหนมากที่สุด สังเกตนะว่าถ้าใครขาดเราแล้วจะลำบาก สังเกตว่าถ้าเราขาดใครแล้วจะลำบาก สิ่งนี้คือ value ทำให้เกิดขั้นตอนที่สี่ค่ะ ก็คือสร้างสมดุลของทั้งสามอย่างนี้เข้าด้วยกัน job people value นะคะ แล้วงานที่คุณทำอยู่เนี่ย มันจะเป็นงานในฝันที่ตัวคุณเองเนี่ย ก็ได้อยู่ท่ามกลางคนที่คุณชอบ job งานที่คุณชอบ แล้วก็สร้าง value ให้กันและกัน ทั้งตัวเราเอง แล้วก็ทั้งคนรอบข้างด้วย อืม เป็นยังไงคะ เริ่มเห็นภาพเนอะ จริงๆแล้วความฝันนะ มันสวยงาม มันหอมหวาน แต่ว่าความฝันนั้นน่ะ มันจะเป็นจริง จะจับต้องได้นะ มันต้องมีวินัยและความเพียรพยายาม อืม ดังนั้นกำลังใจเป็นเรื่องสำคัญนะคะ กำลังใจเป็นเรื่องสำคัญ ซึ่งคุณอาจจะหาได้จากคนรอบข้างนะคะ แต่คนที่จะเข้าใจคุณนะ เข้าใจคุณค่าของความฝัน ว่าทำไมคุณถึงฝันแบบนี้ อะไรนะที่เป็นแรงผลักดันให้คุณอยากจะทำฝันนี้ให้ได้ มันคือตัวคุณเอง ดังนั้นคนที่จะให้กำลังใจได้ลึกซึ้งและดีที่สุดนะ ก็คือตัวคุณเองเช่นกัน อืม ดังนั้นนะ หมั่นถามคำถามอยู่บ่อยๆนะ ถ้าเป็นฝันที่ยังไม่มีโอกาสให้ทำเป็นจริง และอยากทำให้เป็นจริงได้ ทำให้ชัดเจนและรอบคอบคุณต้องการอะไร เลือกฝันที่ท้าทายกำหนด deadline ไว้ ประเมินเป้าหมายและให้ความเห็นเชิงบวกกับตัวเองสม่ำเสมอ อันนี้ฝันจะกลายเป็นจริง แต่ถ้าตอนนี้คุณอยู่ในความเป็นจริง คุณอยู่ใน reality แต่อยากทำให้ reality เนี้ยมันมีความสุขเหมือนอยู่ในฝัน คุณต้อง balance job people และ value สามสิ่งนี้เข้าด้วยกัน แล้วคุณก็จะรู้สึกเหมือนทำงานที่อยู่ในฝันได้เหมือนกันค่ะ ครบถ้วนนะคะสำหรับ episode นี้นะคะ episode ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ทำอย่างไรให้ความฝันเป็นอาชีพ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณทุกท่านเลยนะคะ ถ้าอยากฟังโจ้จัดหัวข้อแบบนี้นะคะ แล้วก็ยกมือขึ้นมาพูดคุยกันได้เนี่ย โจ้จัดใน Clubhouse นะคะ ชื่อห้อง The Organice แบบนี้เลย ทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลา หกโมงครึ่ง หกโมงครึ่งตอนเช้าเนี่ยแหละค่ะ ถึง เจ็ดโมงโดยประมาณนะคะ แล้วก็ฟังพอดแคสต์ย้อนหลัง ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้นะคะ กดติดตามกันได้เลยจากทุกโปรแกรมที่คุณใช้ฟังกันอยู่นะคะ เนื้อหาก็จะเป็นเรื่องของการจัดการตั้งแต่เรื่องเล็กๆไปจนถึงเรื่องใหญ่ๆนะคะ แล้วก็ถ้าสนใจตอนนี้โจ้มีเปิดคลาสเป็นครั้งแรกเลยนะคะโอ้ตื่นเต้น ตอนจัด Clubhouse ก็ลืมนะ <laughs> มาบอกเอาตอนท้ายๆ โจ้กำลังจะจัดคลาสนะคะคลาสเวิร์กช็อปของ The Organice ครั้งแรกนะคะ ในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้นะคะ รายละเอียดนะไปลองติดตามกันได้ที่แฟนเพจของ Creative Talk นะคะ หรือว่าดูรายละเอียดได้ที่ Facebook ของโจ้เองฉวีวรรณนะคะ facebook dot com slash ฉวีวรรณ ก็จะมีรายละเอียดของตัวเวิร์กช็อปนี้ด้วยนะคะ วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนะคะ เนื้อหาเป็นเรื่องอะไรนะคะ ก็คือเรื่องของเทคนิคการจดจำและทำให้ได้นะคะ จดยังไง จำยังไงทำให้ได้ ทำยังไง นอกเหนือจากโจ้จะสอนเองแล้วนะคะ มี guest สี่ท่านนะคะ guest ก็คือมีพี่เก่งสิทธิพงศ์นะคะ จะมาแชร์เทคนิคการทำให้ได้ตามสไตล์ของคน creative คุณเอิ้นพิยดานะคะ จะแชร์เทคนิคการทำให้ได้ตามสไตล์ของคนที่ให้คุณค่ากับจิตใจนะคะ เทคนิคการทำให้ได้ตามสไตล์ของคุณบีอภิชาตินะคะ ท่านที่สาม คุณบีอภิชาติเป็นคนอชอบทำกระบวนการต่างๆเป็น solution ที่ชัดเจนนะคะ คุณเบียร์อภิชาติเป็นเจ้าของแฟนเพจ เอช อาร์ The Next Gen แล้วก็ Q-Gen ซึ่งเป็นองค์กรที่ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของ People Management ให้กับองค์กรด้วยนะคะ Guest ท่านสุดท้ายนะคะก็คืออาจารย์ภูมินะคะ ดรธีรพุทธปิติฉัตรนะคะ ซึ่งเป็นอาจารย์ที่เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของศาสตร์จิตวิทยาเชิงบวก แล้วก็การจัดการอองค์กรนะคะก็จะมาให้ความเห็นนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเทคนิคจะทำให้สำเร็จในมุมมองของนักจิตวิทยาเชิงบวกนะคะ แล้วก็พูดถึงเรื่องความสำคัญของการตั้งเป้าหมายนะคะ แล้วก็ทำให้สำเร็จได้อย่างไรนั่นเองนะคะ ก็เลยฝากไว้นะ ถ้าคุณที่ฟัง podcast อยู่แล้วสนใจนะคะ เข้าไปดูรายละเอียดกันได้ที่แฟนเพจของ Creative Talk หรือว่าจะเป็น Facebook ของโจ้เองนะคะ facebook dot com slash ฉวีวรรณค่ะ เอ๊ะ ทำไมวันนี้พูดจา <laughs> พันกันไปพันกันมา เอาละค่ะ ครบถ้วนนะคะ รอพบกันใน episode หน้านะคะ สำหรับ episode นี้ลาไปก่อน โจ้ฉวีวรรณ คงโชคสมัย Managing Director บริษัท อาร์ จี บี เจ็ดสิบสอง และ Creative Talk สวัสดีค่ะ